ไหนตัวซ้ำไหน ไหนตัวซ้ำไหน
ตัวซ้ำนี่นะซ้ำแก้วนี่นะ
ซ้ำแก้ว เอากิโลเอากิโลสิไปวานแหพี่น้อง
สิบโลสิบโล
เอาสิบโล บ่ได้บ่ต้อง
ตัวซ้ำนี่บ่ต้องกลับมาเด้อ
เออบ่ต้องกลับบ้านว่าซั่นว่า <laughs> ไปพี่น้องมาคือเก่าไปวานแห แม่บ้านบอก เอาตัวซ้ำนี่สิบสิบ สิบโลว่าซั่นไปพี่น้องจัดไป ไปไปครับ ครับกำลังกลับบ้านกันนี่พี่น้องเอ้ยเดินทางปลอดภัยเด้อ เมื่อเช้ารถติดยางขังเลยพี่น้อง ถนนเส้นนี้เนาะ เขากลับบ้านกันลงกรุงเทพเนาะ ทยอยลงไปเรื่อยๆพี่น้อง ถ่ายรูปน้ำ
อืม
เอ้มาเลยพี่น้อง ถ่ายรูปถ่ายรูปน้ำ
โอเค
อาญาพี่น้องนี่ เป็นจะได้นี่มันเข่ามาอยู่เนาะนี่พี่น้องเบิ้งนี่ บ่แม่นป้าสาเด้อพี่น้องกัดด่างเนาะนี่ เต็มอาญาเลย โอ้ โห บรรยากาศ ของแตกแล้วครับมื้อนี้โอ้ จักโลยกเบิ้งเฮ้ย อือ
มันสามสี่โล
สี่โลได้เนาะสามโลสี่โลเอ้าสี่โลบ่ขาด อาญาเลยพี่น้องนี่ เอ้ยผู้ เออแห่เดียวอาญาอาญาอาญา อาญาเลย